สตาร์ทรถค่ะ สตาร์ทรถมานะคะ คันนี้ลูกค้าเลือกติดตั้งนะคะ เป็นระบบไฟ on นะคะ ก็คือสตาร์ทรถมาเป็น Devil Eye นะคะ Daylight แล้วก็วงแหวนนะคะ ไฟต่ำค่ะ โปรเจคเตอร์ของทางร้านทุกตัวเป็นไบซีนอนสูงต่ำในตัวนะคะ ชมแสงหน้าตัวรถค่ะ สูงค่ะ ชมแสงผ่านฟิล์มตัวรถนะคะ สูงค่ะ โอเค ค่ะ ความสว่างนอกตัวรถและในตัวรถไม่แตกต่างกันเลยนะคะ คันนี้เป็น Chevrolet Colorado นะคะ ลูกค้าได้เข้ามาทำการติดตั้งนะคะ อัปเกรดเพิ่มนะคะ เป็นโปรเจคเตอร์ Bi-LED LASER PHOENIX PRO-MAX 55 วัตต์นะคะ พร้อมDevil Eye นะคะ ค่ะ สนใจงานดีๆเนียนๆติดต่อได้ที่ทางเพจ Facebook BT Premium Auto Xenon ทุกสาขาค่ะ ขอบคุณค่ะ